สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดๆ ที เอส เค นะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะมาตามต่อสูตรเลขเด่นสองตัวบน ประจำงวดวันที่ สิบหก เดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็มารับชมย้อนหลังกันเลยนะครับ มาดูสูตรเลขเด่นสูตรนี้ที่แอดได้ลงให้นะครับ ผลรางวัลสามตัวบนออก สอง สี่ หก สองตัวล่าง เก้า หนึ่ง เด่นบนมีสามตัวนะครับ หก เจ็ด แปด ก็มาที่หกนะครับ แอดเน้นให้หกและแปดก็ได้ที่เลขหกนะครับมาเลขหก แต่คู่ชุดสี่ หกไม่มีนะครับสองตัวล่างออกสี่ หก มาสอง หกนะครับ สองอยู่ในตำแหน่งหลักร้อยนะครับ น่าจะสลับกันนะครับ ได้ชุดนี้นะครับชุดสามตัวบน เข้าสามตัวโต๊ดนะครับ สี่ สอง หกนะครับ สามตัวบนออกสอง สี่ หก ก็น่าเสียดายนะครับ ไม่มาตรงๆนะครับเลขสี่กับเลขสองสลับตำแหน่งกันนะครับ สูตรทั้งหมดที่แอดได้ลงให้ก็มีสูตรเลขเด่นบนสูตรนี้นะครับ ดังนั้นแอดก็จะมาคำนวณเลขเด่น บนสามตัวนี้ให้ เอฟ ซี ได้พิจารณากันต่อไปนะครับ ก็ไปดูวิธีคิดนะครับ ก็มาชมวิธีคิดนะครับ แอดจะย้อนหลังให้ชมอีกครั้งสามงวดนะครับ ก็นำเลขรางวัลสามตัวบนมาตั้งนะครับ สามศูนย์เก้าแล้วก็เลขท้ายสองตัวแปดเจ็ด จากนั้นให้บวกร้อยมาลัยนะครับ สามบวกศูนย์ได้สาม ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ดได้เลขเจ็ด แปดบวกเจ็ดได้สิบห้า บวกลงมาอีกนะครับ สามบวกเก้าได้สิบสอง เก้าบวกเจ็ดได้สิบหก เจ็ดบวกห้าได้สิบสอง และสองบวกหกได้แปด หกบวกสองตัวนี้ก็ได้แปด จากนั้นแปดบวกแปดได้สิบหกได้เลขหก และหกเพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขเจ็ด และลดแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขห้า เราก็ได้เลขเด่นสองตัวบนสามตัวนะครับ ห้า หก เจ็ด ผลรางวัลสองตัวบนออกห้าสองนะครับ ก็จะได้เลขห้า เข้าตำแหน่งหลักสิบบนนะครับ ชมงวดถัดไปนะครับสามตัวบนสามห้าสองเลขท้ายสองตัวสองศูนย์นะครับบวกร้อยมาลัยสามบวกห้าได้แปด ห้าบวกสองได้เจ็ด สองบวกสองได้สี่ สองบวกศูนย์ได้สอง แปดบวกเจ็ดได้สิบห้า เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ด สี่บวกสองได้หก ห้าบวกหนึ่งได้หก หนึ่งบวกหกได้เจ็ด จากนั้นหกบวกเจ็ด ได้สิบสามได้เลขสาม เพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขสี่ แล้วก็ลดแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขสอง ผลรางวัลงวดถัดไปสองตัวบนออกเก้าสอง ก็จะได้ที่เลขสองนะครับเข้าตำแหน่งเลขสองในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ ชมงวดถัดไปนะครับสามตัวบนสามเก้าสองเลขท้ายสองตัวศูนย์หก บวกร้อยมาลัยสามบวกเก้าได้สิบสองได้เลขสอง เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง สองบวกศูนย์ ได้สอง ศูนย์บวกหก ได้หก สองบวกหนึ่งได้สาม หนึ่งบวกสอง ได้สาม สองบวกหก ได้แปด สามบวกสามได้หก สามบวกแปดได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง จากนั้นหกบวกหนึ่งได้เจ็ด นับเพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นแปด แล้วก็ลดแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขหก ผลรางวัลงวดถัดไปเลขสองตัวบนออกสี่หก ก็จะได้ที่เลขหกนะครับ เข้าเลขหกในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ ก็มาชมงวดถัดไปนะครับ สามตัวบนสอง สี่ หกนะครับ แล้วก็เลขท้ายสองตัว เก้า หนึ่งบวกร้อยมาลัยสองบวกสี่ได้หก สี่บวกหกได้สิบได้เลขศูนย์ หกบวกเก้าได้สิบห้าได้เลขห้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบได้เลขศูนย์ หกบวกศูนย์ ได้หก ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกศูนย์ได้ห้า หกบวกห้าได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง ห้าบวกห้าได้สิบได้เลขศูนย์ แล้วหนึ่งบวกศูนย์ ได้เลขหนึ่ง นับเพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขสอง แล้วก็ลดแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขศูนย์ เราจะได้เลขเด่นสองตัวบนมาสามตัวนะครับ สามารถมาได้ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยนะครับ เด่นบนสามตัวนะครับ มีเลขศูนย์ เลขหนึ่ง แล้วก็เลขสองนะครับ เลขศูนย์เนี้ยจะจับคู่ชุดให้ ศูนย์เจ็ดนะครับ ศูนย์แปด เลขหนึ่งก็ชุดหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด เลขสองก็ชุด สองเจ็ด สองแปดนะครับ เป็นสูตร สองตัวบนนะครับ สองตัวบนไปกับ ประจำงวดวันที่สิบหกนะครับ เดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีศูนย์ มีหนึ่งแล้วก็มีสองนะครับ เอฟ ซี ชอบตัวไหนเลือกเอานะครับแอดจะเน้นให้ชุดศูนย์แปด สองแปดนะครับชุดสองตัวบนไปกับในงวดวันที่สิบหกเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ และแอดก็จะจับคู่ชุดสามตัวบนให้นะครับ หกศูนย์แปด เจ็ด ศูนย์แปด แปด ศูนย์แปด แล้วก็เก้าศูนย์แปด หก สองแปด เจ็ด สองแปด แปด สองแปด แล้วก็เก้า สองแปดนะครับ ก็พิจารณาดูนะครับ แอดจับให้ให้ เอฟ ซี ได้พิจารณาดู ตัวเลขสวยหรือว่าชอบ ก็แคปหน้าจอเอาไว้นะครับ เด่นบนนะครับสามตัว สถิติ มาตำแหน่งตรงนี้สามงวดแล้วนะครับห้า สอง หก และงวดนี้จะมาตำแหน่งเลขศูนย์หรือเปล่านะครับแอดก็จะเน้นให้ที่เลขศูนย์ แล้วก็เลขสองนะครับ ก็จะเป็นสองชุด ศูนย์แปด สองแปด นะครับ สองตัวบน ไปกลับนะครับในงวดวันที่ สิบหก เดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โอเคนะครับสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับแอดก็ มาคำนวณให้ เอฟ ซี ได้ดูได้พิจารณาด้วยตัวเองนะครับ ก็ขอให้สูตร เลขเด่นบนสามตัวนี้เดินต่ออีกครั้งนะครับ ให้ เอฟ ซี ได้โชคดีอีกครั้งนะครับและคู่ชุดสามตัว ก็ขอให้เข้านะครับเข้าตรงเข้าโต๊ดอีกครั้งนะครับ เอฟ ซี จะได้โชคดีนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็มีข้อมูลมาฝากเพียงแค่นี้นะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ